นี่เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่นี่คือหาดนพรัตน์ธารานะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่จุดคัดกรอง
ตอนนี้ลงเรือ
แล้วก็ลงเรือกัน
อ๋อกินของก่อนใช่ไหม
อ่าฮะ
ใช่ วันนี้เรามี
โอเคโอเคโอเค
ไกด์หนึ่งคนพาไป
อยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่ เหลาราดิง
ครับเกาะเหลาลาดิง
อ่านะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปจอดเรือ
อ่าฮะ
น้ำใสมากอากาศดีมาก
จุดแรกนี้เราจะ เดินเล่นถ่ายรูปข้างบนก่อน
เดินเล่นถ่ายรูปก่อนแล้วก็
เมื่อกี้นั่งเรือออกมาประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะห้าสิบนาที
ชั่วโมงไหมเออ แถวนี้เขาเรียกเป็นเกาะ เหมือนกับพวกแถวเกาะห้อง ในเกาะห้องมันจะมีอะไรบ้างนะพี่
หมู่เกาะนี้มันเป็นหมู่เกาะครับผมหมู่เกาะ
หมู่เกาะห้อง
มันจะมีผักเบี้ย
ผักเบี้ย
ตรงนี้ละดิงนะผักเบี้ยแล้วก็ละกูน
เหลาลาดิง ลากูน
แล้วก็เกาะห้อง
แล้วก็เกาะห้อง
มันเหมือนเป็นหาดส่วนตัว
ใช่
เพราะตอนนี้มันไม่มีใคร อยู่เลย
นี่นะคะ
มีนักท่องเที่ยวอยู่
รวมเรา
รวมเรามีทั้งหมดหกคน มันเป็นหาดอยู่ในซอกเขาสองลูกนะเป็นเขาหินปูน น้ำแบบเห็นได้ชัดก็คือพอเรานั่งเรือออกมาจาก จากฝั่งด้านนอกอะเอ้ยฝั่งอ่าวนางนะฮะ มาถึงเนี่ยน้ำจะเปลี่ยนจากสีฟ้านะ ก็ว่าใสแล้วนะ พออยู่นี่กลายเป็นสีเขียว
น้ำใสมาก
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะผักเบี้ยนะคะ จริงๆเขาคล้ายๆกับเกาะ คล้ายๆกับทะเลแหวก เพราะว่า
นี่อะไร
พอน้ำขึ้นมันก็จะมาเจอกันตรงนี้เหมือนกัน
อือฮึ
โอเค เกาะตรงนู้นเป็นเกาะไร่ เป็นฝั่งนู้น ซึ่งเดินได้แต่ว่าม้ามันก็ไม่ได้แห้ง มันก็ประมาณเอว ตอนนี้เราถึงทางเข้าที่จะเข้าไป หาลากูนแล้วนะ ลากูนอยู่หลังเกาะห้อง
อ่าฮะ
โอเค ก็เป็นทางเข้าเล็กๆนะคะ ที่เข้าไปก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นแอ่งน้ำใช่
เป็นโถง
ตรงนู้น ถ้าเกิดเป็นมรสุมสำหรับ ชาวประมงก็ไว้หลบลมหลบคลื่นครับผมเข้ามาพักตรงนี้ เกิดโดนพายุอะไรก็เข้ามาหลบกันในนี้
ค่ะก็บังหมด
นู่นป่าตรงกลางแล้วนะ
โอ้ลากูนจริงๆ
ใช่ครับผมลากูนจริงๆ แล้วก็ตรงกลางมันจะเป็นสันทรายสูงอยู่นะ
อ๋อขาวๆแหละ
ตอนนี้น้ำท่วมแล้วปกติแล้วถ้าเราเข้ามาช้ากว่านี้เราจะเห็นสันทรายอยู่สูงกว่าน้ำอีก มันจะเป็นเหมือนร่องน้ำข้างๆตะปน
อ๋อแสดงว่านี่น้ำลงอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยใช่ไหม
ตอนนี้ขึ้นแล้วครับผม
อ๋อนี่ขึ้นแล้ว
ครับขึ้นแล้วทิวน้ำเต็มจริงๆมันคือด้านบนนู้นทิวน้ำ
อ๋อนะ
อ่า
อันนี้ดูมันก็แบบตื้นเหมือนกันนะคะเนี่ย
ตื้นมากไม่มีอะไรครับใน
อ๋อมาชมวิว
ในน้ำ
น้ำแบบน้ำสองสีเลยดูดิ อันนี้ก็คือเป็นป่าโกงกางหมดเลย
ครับปกติแล้วมันจะมีค้างคาวฝูงค้างคาวอยู่แต่ว่าไม่รู้หายไปไหนแล้ว
มีค้างคาวอยู่ตามถ้ำเนี่ยเหรอคะ
ไม่ครับผมอยู่ที่ยอดไอ้ต้นกงกลาง
ค่ะ
แต่ว่าหายไปนานแล้ว ปกติจะนอนอยู่เต็มเลยครับ เบิ้ลเครื่องทีเดียวคือว่า ค้างคาวไม่ไก่
โอ้ตัวใหญ่อะ
โอ้
ตัวใหญ่ทั้งนั้นครับนอนห้อยเต็ม ไม่ได้นอนในถ้ำนะค้างคาวตรงนี้ ไม่เหมือนด้วย
ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะห้องเรียบร้อยนะคะ
ขึ้น อ่าฮะ
เดี๋ยวจุดแรกที่เราจะไปอ่ะเราจะไปชมวิวข้างบนก่อน
ข้างบนมีอะไร
ข้างบนมีจุดเหมือนกับเป็น viewpoint
อ่าฮะ
อ่ะเพื่อให้เราแบบว่าดูก่อน แต่ถ้าเราเสร็จแล้วค่ะ เราลงมาแล้วค่อยเล่นน้ำกัน
อือฮึ
แล้วก็เล่นน้ำดูปะการังอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้น่าจะเกือบเกือบเที่ยงแล้วเนาะ
สิบโมงครึ่ง
สิบโมงกว่า
ก็เดี๋ยวขึ้นข้างบนแล้วก็เดี๋ยวค่อยลงมา
ลงมาแล้วเราจะทานข้าวที่นี่
อ่าฮะ
นะคะ พอจบจากห้องนี้ปั๊บเดี๋ยวเราจะยิงยาวเข้าไปสี่เกาะสุดท้ายของเราก็คือทางฝั่งที่เป็นพวกทะเลแหวกไล่เลอะไรพวกเนี้ย
เออ
อันนี้เราก็เก็บในนี้หมดแล้ว อันนี้เป็นเกาะห้องสุดท้าย
โอเค
โอเค จุดชมวิว
สามร้อยหกสิบองศา
สามร้อยหกสิบองศาค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะคะ เป็นบันไดทั้งหมดประมาณสี่ร้อยกว่าขั้น ซึ่งเราจะพยายามไปถึงจุดสูงสุดให้ได้
ไปอยู่แล้วต้องถึงอยู่แล้ว จุดเดินค่อนข้างที่จะชัน
มาก มาก
แต่มันจะมีจุดพักอยู่ข้างบน นี่ เมื่อกี้บางบอกว่ามีอยู่ประมาณสามจุด นี่จุดที่หนึ่ง
ตอนนี้นะคะ
ว่าไง
เราได้มาถึงจุดชมวิว สามร้อยหกสิบองศาแล้วค่ะ
ยัง นี่คือจุดพักจุดที่หนึ่ง มีทั้งหมดสามจุด
โอ้ย ซึ่งจุดเนี้ยนะ มันเป็นจุดที่เป็นจุดเปลสนาม
เหรอ
ใช่ คือตะกี้บางบอกว่ามันก็จะมีคนแบบขึ้นไม่ไหวเป็นลมอะไรก็แล้วแต่ จุดเนี้ยจะเป็นจุด standby ของเปลสนาม ที่เจ้าหน้าที่เขาจะมาแบบว่าปฐมพยาบาลใดๆก็แล้วแต่ตรงจุดนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ค่อยเอาลง
โอเค
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้อยากให้ดูตรงนี้
ก็นิดหน่อย
ใช่ คิดว่าเดินขึ้นไปข้างบนน่ะ
หมายถึง
น่าจะเป็นจุดที่สองที่เป็นจุดพัก
คิดว่าจุดพักจุดที่สอง
ใช่ค่ะ
ก็จุดนี้ก็จะเห็นวิวธรรมชาตินะครับ
สมจริงๆที่เขาเป็นเมืองร้อยเกาะ
ใช่ดูดิ
เกาะเยอะมาก เที่ยวนะ one day trip ให้เที่ยวทุกเกาะนะ ก็ไม่หมดอ่ะ
โหไม่หมดหรอก
ไม่หมด
นี่กะว่าวันนี้มาเก้าเกาะว่าออกแต่เช้าแล้วก็ตอนเนี้ยจะเที่ยงแล้วก็ยัง
ยังได้แค่ครึ่งเดียว
เออครึ่งเดียวเอง
เพราะว่าจริงๆเราออกตั้งแต่แปดโมง
อือฮะ
เออ กว่าจะได้ขึ้นเรือจริงๆก็แปดโมงครึ่งเนอะเก้าโมง
ประมาณนะ ไม่ขึ้นเรือแปดโมงยี่สิบ
อืม
แล้วก็นั่งเรือมาถึงเกาะชั่วโมง
อันนี้คือ
จุดพัก
ที่สาม
ใช่จุดสุดท้าย
ใช่
แล้วก็
เดี๋ยวเราขึ้นไปทางนู้น
นู่น ข้างบนอีกแต่ก็ต้องแต่ก็ต้องมาดูดิจุดพักอยู่ที่สาม
คือพัทยาก็คือสวย
เห็นวิวแบบ
อ่า ใครพอใจจุดนี้ก็มาได้เลย
อ่า มาร้อยมาสองร้อยยี่สิบองศาเป็นไงบ้างหายเหนื่อยไหม
ตอนเนี้ยไม่เหนื่อยละ
รู้ไหมว่ายังไม่ถึงครึ่ง
บ้า
อีกครึ่งหนึ่งก็คือต้องเดินลง
อ๋อ ก็เดี๋ยวเราไปจุดนั้น ข้างบนนะคะ
อย่า
จริงๆมันเหลืออีกไม่กี่ขั้นเอง
ให้ค่ะไปดิอยู่ตรงนี้ร้อน
ไป เย่ถึงแล้วนะคะ คือ viewpoint ของเกาะห้อง สามร้อยหกสิบองศา ซึ่ง
ฝั่งนี้มองเห็นด้านล่าง
ใช่ มันก็มองเห็นด้านล่างด้วย
นั่นคือจุดที่เราเดินขึ้นมา
ถ่ายสักรูปสองรูปแล้วก็น่าจะต้องลงแล้วล่ะค่ะ
จุดชมวิวเป็นไงบ้าง
จุดชมวิวสวย สามร้อยหกสิบองศาสมชื่อจริงๆ
อืม
แต่ว่าทางขึ้นก็จะชันๆหน่อย แล้วก็บางจุดก็เป็นแดดเลยล้วน
ใช่
ก็จะเหนื่อยตรงที่มันเป็นแบบแดดแค่นั้นแหละ
แล้วก็ใครที่จะเดินขึ้นนะรองเท้าด้วยนะ
ค่ะ ใส่รองเท้านะคะเดินเท้าเปล่าไม่ได้
เออเพราะเป็นเป็นพื้นตะแกรงเหล็ก
ซึ่งถ้าโดนแดดแล้วจะร้อนมาก
ร้อนมาก
อืม แล้วก็อีกอย่างมันไม่เหมาะกับการใช้เท้าเปล่าเดินหรอกเพราะว่านิ้วเราไปตกไปในร่องแล้วมันมีโอกาสที่จะลื่นสูง
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน
ก็ถ้าใครแวะมาที่อันนี้เกาะ
เกาะห้อง
เกาะห้องนะ ก็มีจุดชมวิว ด้านบน แล้วก็มีจุดสำรวจธรรมชาติที่เรายังไม่ได้ไป เพราะว่าตอนนี้เวลาเหลือน้อย กิจกรรมต่อไปเดี๋ยวเราจะลงน้ำ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปดำน้ำที่เกาะแดง อ่า ซึ่งมันเป็นเกาะ มันเป็นจุดดำน้ำที่แบบ special เขาพาไป เดี๋ยวไปดำน้ำกัน
เป็นจุด
ดำน้ำ
ดำน้ำแรกเลยนะที่จะลง
ใช่
โชว์เกาะแดงหน่อยครับผม
ตั้งแต่เช้ามาก็คือเนี่ยเกาะแรกแล้วที่เราจะดำน้ำ
ถ่ายโชว์เกาะแดงหน่อย แดงนี่คือเกาะแดงแดงจริงๆครับผม
ไป
หินมันเป็นสีแดงนะเขาเลยเลยเรียกเกาะแดง
ครับผมอ่าใช่ ที่มาของเกาะแดง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเหมือนมันมีรังนกด้วย
ใช่
อยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่เกาะปอดะค่ะ
เป็นจุดดำน้ำเหรอ
ใช่ เป็นจุดดำน้ำจุดถ่ายรูป ถ้าเรียกง่ายๆว่ามากระบี่แล้วไม่มาปอดะเท่ากับไม่ได้มาเช็คอิน
นี่
โอเค เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปแล้วก็ไปดำน้ำนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายสองแล้ว เจอกันที่เกาะนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะวนดูแล้วก็ย้อน